สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านอยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมในจังหวัดชลบุรี อี พี นี้ห้ามพลาดค่ะเพราะยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านทาวน์โฮมในโครงการ The Village ปิ่นทองค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ โครงการอยู่ในทำเลดีค่ะ อยู่ริมอ่างเก็บน้ำหนองค้อใกล้โรงเรียนหนองค้อและยังอยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ และนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ดค่ะ และยังอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวอย่างสวนเสือศรีราชาด้วยนะคะ ภายในบริเวณโครงการเองค่ะ เขามีการออกแบบที่โดดเด่นในเรื่องของสไตล์ที่ทันสมัย ตอบโจทย์นะคนยุคใหม่ค่ะ ที่ให้ความรู้สึกและบรรยากาศใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยค่ะ ในส่วนของตัวบ้าน สวยน่าอยู่แค่ไหน คุณผู้ชมพร้อมแล้วตามยิ้มไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองสองทับหนึ่งห้า ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถนะคะ ขนาดพื้นที่ สิบหก ตารางวาค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน คุณผู้ชมจะพบกับบริเวณห้องโถงขนาดกว้างค่ะ ห้องนี้ใช้เป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นได้แบบสบายๆเลยค่ะ วางโซฟา โต๊ะกลาง ตู้โชว์ และชั้นวางทีวี ได้ที่บริเวณด้านหน้านะคะ ถัดเข้ามาค่ะภายในตัวบ้านสามารถใช้เป็นพื้นที่กับการตั้งวางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ สี่ท่าน หก ท่านได้แบบสบายๆ และยังสามารถเลือกมุมนะคะ วางโต๊ะทำงานหรือว่าเป็นมุมอดิเรกได้เช่นกันค่ะ ภายในบริเวณนะคะ ชั้นหนึ่งจะมีหนึ่งห้องน้ำ มีฝักบัวค่ะ สามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้นนี้ได้ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ บริเวณด้านหลังค่ะ มีการต่อเติมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งพื้นและหลังคา รวมถึงการ built-in นะคะ เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน และก็ตู้เก็บของไว้ด้วยค่ะ พื้นที่นี้นะคะ เหมาะกับการทำเป็นครัวไทย แล้วก็รวมถึงสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้นสองจะเป็นยังไง ตามยิ้มไปชมเลยค่ะ ห้องนอนแรกเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรค่ะ คุณผู้ชมวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต ได้แบบสบายๆ และยังสามารถที่จะเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันนะคะ จะเพิ่มตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือชั้นวางทีวีเข้ามาก็ได้ หรือท่านไหนค่ะ อยากจะเพิ่มเติมโซฟานะคะ ไว้สำหรับดูหนังนะภายในห้องก็ได้เช่นกันค่ะ ห้องนี้มีความพิเศษนะคะ เขามีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ เชื่อมไปยังบริเวณระเบียงด้านหน้าของตัวบ้าน คุณผู้ชมสามารถเปิดรับลมชมวิวด้านหน้าของตัวบ้านได้ค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนี้ก็สามารถที่จะวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต พร้อมกับเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเช่นกันนะคะ หรือสำหรับท่านไหนค่ะ ที่อยากจะทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าจะใช้ทำเป็นห้องพักก็ได้ค่ะ ห้องนี้นะคะเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ เปิดรับลมชมวิว ชมบรรยากาศบริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้ค่ะ บริเวณชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ ห้องน้ำเนี่ยมีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะวิลเลจ ปิ่นทอง เริ่มต้นที่หน้าโฮมโปรศรีราชา จากนั้นขับตรงไป สอง กิโลเมตร แล้วเบี่ยงซ้ายไปยังถนน สามสามหนึ่ง ขับต่อไปอีก สี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอย จากนั้นจุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวย ในโครงการ The Village ปิ่นทอง จังหวัดชลบุรีหลังนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือจะนัดชมสถานที่จริง จากทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลย ทั้งสองช่องทางค่ะ กับช่องทางที่หนึ่ง Facebook Fanpage J Asset Management หรือช่องทางที่สองค่ะ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่จะคอยให้คำแนะนำและมีบริการยื่นสินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับท่านไหนที่มีทำเลอยู่ในดวงใจ คุณสามารถที่จะพิมพ์มาบอกพนักงานของเราได้นะคะ สัญญาว่าจะพาทุกท่านไปชมกันค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ